สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปแล้วก็ฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางตัวใหม่นะคะพี่ๆจ๋า ซึ่งในวันที่ 3 แอดให้เด่นวิ่งรูดไปที่ 1 9 2 นะคะสำหรับตัวเด่นเลยสุดเลยก็คือ 1 เนาะมาดูผลกันในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ ออก 360 ล่าง 88 นะคะ อันนี้แอดหลุดไป ในรอบพิเศษนะคะ 124 นะคะ 1 มาหลักร้อยนะคะ วิ่งรูดที่ 2 ก็มา 24 นะ จะได้ไปเน้นที่ 20 มา 24 นะคะพี่ๆจ๋า มา 24 ล่าง 74 นะคะ 74 แอดก็หลุดไปนะคะ ในรอบปกติ 556 ล่าง 57 นะคะ อันนี้แอดหลุดไป 9 ก็ไม่มาเนาะวันนี้ ในรอบ VIP นะคะ 071 นะคะ ล่าง 82 วิ่งรูดที่ 1 นะคะมานะคะ ถ้าดู แอดก็เจาะข้ามอีกนะ วันนี้ก็มาคู่เดียวนะคะ ในรอบพิเศษตัวที่ แอดให้ไปนะคะใน 24 ตรงๆเลย แต่ว่าเสียดายมาในตัวที่ แอดไม่มาตัวที่แอดเน้นเนาะแต่ก็ยังโอเคนะคะ ดีกว่าหลุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับแนวทางของวันที่ 4 นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะ สำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ใครชื่นชอบค่อยตามเด้อพี่ๆจ๋าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ มารับชมแล้วก็แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับแนวทางที่แอดให้ไป มาดูผลกันนะคะว่าดูผลกันเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูตัวที่แอดให้เป็นแนวทางของวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 นะคะ วันที่ 4มาดูตัวเด่นสุด เด่นสุดของแอดก็คือ 8 นะคะ 9 แล้วก็ 5 นะคะพี่ๆจ๋าเด่นสุดก็คือ 8 เนาะมาดูกันว่า 8 มีตัวไหนกันบ้าง 9 มีตัวไหนกันบ้างนะคะ แล้วก็ 5 มีตัวไหนกันบ้าง สำหรับ 8 นะคะแอดมี 81 85 นะคะ ส่วน 9 นะคะมี 96 แล้วก็ 98 ถ้าใครชอบก็สามารถตามได้นะ หรือว่าใครไม่ชอบจับวินนะคะ วินตัวเด่นที่แอดให้ไปนี้นะคะ จับได้เลยนะคะ ส่วน 5 นะคะแอดมี 52 53นะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นไปใน ชุดนี้มาดูกันนะคะตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะมี81นะคะมี81 98นะคะแล้วก็53นะคะพี่ๆจ๋าใครไม่ชอบ98ก็กลับหัวเป็น68เลยแล้วกันนะคะเพราะว่าคำนวณออกมามีทั้ง68มีทั้ง98นะคะ แต่ว่าเด่นสุดก็ไปที่98นะคะมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันค่อย จดไว้แคปไว้นะคะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ